เออ ไซส์ประมาณน่าจะประมาณร้อยยี่ได้ อืม หมูบางค้าหมูบางค้าโอ้ น้องเกรียงคนแล่หมูคนขายหมูอ่ะ สีสวยงามสีสวยงาม วันนี้ราคาหน่อยราคาหน่อยปัจจุบัน walk in สามชั้นเท่าไหร่
ฉันยังขายสองร้อยสี่สิบอยู่
สองร้อยสี่เนื้อแดง
แดงสองร้อย
เนื้อแดงสองร้อยนะ สามชั้นสองร้อยสี่สิบนะครับเนื้อแดงสองร้อยน้องเกรียง คนแล่หมูนะครับ
หมูยัง
เอฟ ซี เรามาดูเยอะแยะเลยเนี่ยเออเป็นหมื่นนะฮะ น้องเกรียงขายอยู่ตรงหน้าตลาด กองเจ้า นะครับเขียงอยู่เขียงเขียงติดถนน มีกี่เขียงนะข้างในสามเนาะเดี๋ยวมีเบตาโก มีของน้องเกรียงแล้วก็อีกเขียงอยู่มุมอีกสามเขียงหรือสี่ไม่แน่ใจนะ
สี่เชียง
สี่เขียงนะอืม เอ้สวยสวยสวย อืม นี่ มันก็ไม่ได้หนาอะไรมากอ่ะกำลังดีไหมมันทุยสวยเนี่ยทุยกลมมันเนี่ย นี่นะครับพี่น้องทุยทุย เอ่อพ่อค้าเขียงหมูก็จะชอบพวกทุยสันใหญ่ๆกลมๆนะครับ ทุยดากทุยดาก อืม ตูดหมู สวยงามสวยงาม อืม วันนี้จักตัวหนึ่งตัวน่ะ ตัวเดียว โอเค อ่ะ น้องเกรียงคนเดิม เอฟ ซี เรานะครับอยู่หน้าบ้านป๋าจอร์จอินดี้นะ อืม สวยงามสวยงาม วันไหนสะดวกเราก็ทำคลิปต่อ ไปเปิดเขียงประมาณสามชั่วโมงนะครับน้องเกรียงไปวางเขียงก็ประมาณสักบ่ายสาม ทุ่มหนึ่งก็เรียบร้อยละนะครับสามสี่ชั่วโมง อืม สวยงามสวยงามเออดูพี่น้องเอ้ยสีอมชมพูแล้วครับนี่หมูแช่เย็น โอ้สวยงามสวยงาม โลโก้ตัวเดิมฮะโดย ซี พี อ่าซื้อหมู ซี พี น้องเกรียงนี่ต้อง โฆษณาโลโก้เสื้อด้วยตอนขายที่ตลาดก็ใส่เสื้อ เอ่อกันเปื้อนตัวนี้ฮะ โชว์แบรนด์ไปด้วย โอ้สวยงามสวยงามสามชั้นสวยงามสวยงามแน่ อู้ อุ้ยสวยกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยหมู อืมสวยงามสวยงาม เนี่ยครับชั้นหนานับชั้นได้เลยนะครับนี่สี่ชั้นเลยนะไม่ใช่สามนั่นน่ะ หมูเนื้อ แช่เย็นนะฮะมันจะแห้งนะฮะมันจะไม่ฉ่ำแห้ง ตอนวางที่เขียงนี้มันน้ำออกไหมไม่ออกนะ
ไม่ออก
ไม่ออกเลยนะ หมูมันแห้งแล้ว นี่ก็ต้องออกไอ้บอกเลยนะครับว่า หลายคนนี่จะซื้อหมู หมูหมูอุ่นหมูร้อน แต่น้องเกรียงนี่แปลกทำไมซื้อหมูแช่เย็นเนี่ยถามหน่อยทำไมบริโภคหมูแช่เย็น น้องเกรียง
เก็บไม่นาน แล้วก็สวยสีสวยอ่ะ
อ่ะสีสวยเก็บได้นานเอออ่ะ
ครับผมเก็บได้นานไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอ้าวก็คือน้องเกรียงเป็นผู้บริโภค อ่ะ
มีคุณภาพ
เออหมูมีคุณภาพ